มาต่อกันที่ข้อสามกันค่ะ ข้อสามเขาบอกว่า สมการแรกตั้งชื่อให้เป็นสมการที่หนึ่งเขาพูดว่า x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสิบหก ต่อมาสมการที่สอง พูดว่า สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับศูนย์ อ่า จัดรูปเลยขั้นแรกเหมือนเดิมจัด y ให้อยู่ใน x จัดเนี่ยสมการที่สอง จัดรูป y ให้อยู่ในรูป ในรูป ของ x พี่ใช้สมการที่สองจัดเนาะจะได้ง่ายๆโอเคจัดเลย สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับศูนย์ ย้ายไปย้าย สาม เอ็กซ์ ไปลบเป็นลบ ห้า วาย เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ เสร็จแล้ว เอาลบห้าที่อยู่หน้า y หาร ทั้งสองข้างก็เหมือนย้ายข้างไปหารฝั่งนู้นเป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนห้าโอเค ได้ดังนี้แล้วไงต่อ แทนค่า จดต่อไปเลยนะ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนห้า ในสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่งคืออะไร x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสิบหก เห็นไหม แทนเลย x กำลังสองลบแทน y ด้วยสามส่วนห้า x เป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนห้ากำลังสอง เท่ากับสิบหก โอเค คิดเลข x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนห้าทั้งหมดกำลังสองก็เป็น เก้าส่วนยี่สิบห้า x กำลังสองทันไหมสามกำลังสองได้เก้า ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าเท่ากับ สิบหกเหมือนเดิม ท่านี้ x กำลังสองเนี่ยสัมประสิทธิ์หน้ามันอะจริงๆเหมือนเป็นหนึ่งถูกป่ะ แต่เราต้องทำให้ฐานให้ส่วนเป็นยี่สิบห้า ก็เลยเป็นยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้าทันไหม ยี่สิบห้าลบเก้าได้ สิบหก x กำลังสองส่วนยี่สิบห้าเท่ากับสิบหก สิบหกสองฝั่งตัดกันเหลือ x กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า ซึ่งเราถอด square root แล้วจะได้อะไร ได้ x เท่ากับอย่าลืมบวกลบบวกลบ root ยี่สิบห้าได้ห้าโอเค ต่อเลย เพราะงั้นต่อมาเราจะจับ แทนค่า แทน x เท่ากับห้า ใน จดต่อไปเลยนะ y เท่ากับ สาม x ส่วนห้า y ก็เลยจะเป็นสามคูณห้าหารด้วยห้า มาเลยได้สาม คูณดับคือห้า สามเนาะ x y เนาะ โทษค่ะ x y เนาะ เป็นห้า สาม ห้า สามต่อมาคำตอบที่สองเราแทน x เท่ากับลบห้าใน y เหมือนเดิมเท่ากับ สาม x ลบขอโทษค่ะส่วนห้า y เท่ากับ สาม x คือลบห้า คูณลบห้าหารด้วยห้า ห้าตัดห้ายังเหลือลบหนึ่งเอาไว้เป็น ลบหนึ่งคูณลบลบหนึ่งคูณสามได้ ลบ สามอืมทันไหมเขียนเป็นคู่อันดับได้ว่า ลบห้าลบสาม ขั้นสุดท้ายของเราคือเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีนิดนึง ขั้นตรวจคำตอบ อย่าลืมนะขั้นตอนนี้สำคัญมากนะ ตรวจคำตอบ สมการที่หนึ่งของเรา x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าขอโทษค่ะเท่ากับสิบหก สมการที่สอง สาม x ลบ ห้า y เท่ากับศูนย์มีคำตอบสองคำตอบคือ ห้า สาม ตั้งชื่อเป็นคำตอบที่หนึ่งและ ลบห้า ลบสามตั้งชื่อให้เป็นคำตอบที่สอง โอเค ลุยเลยแทนค่า พี่คิดของคำตอบที่หนึ่งก่อนนะแทนเลย x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสิบหก x คือห้า กำลังสอง ลบ y คือสามกำลังสองเท่ากับสิบหก ห้ากำลังสองได้ ยี่สิบห้า ลบกับสามกำลังสองได้ เก้าเท่ากับสิบหกจริงไหมจริงถ้าจริงก็แทนต่อ สาม x ลบ ห้า y เท่ากับศูนย์ สามคูณห้าซึ่งเป็น x ลบห้าคูณสามซึ่งเป็น y เท่ากับศูนย์ สิบห้าถูกไหมสามห้าได้สิบห้าลบห้าสามสิบห้าเท่ากับศูนย์จริงไหมจริงงั้นคำตอบนี้ใช้ได้ ทีนี้พี่เปลี่ยนแผ่นนะ อ่ะสมการของเรายังเป็นเหมือนเดิมคือ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสิบหก ทันเนาะ สมการที่สองก็ยังเหมือนเดิม สาม x ลบ ห้า y เท่ากับศูนย์ คำตอบของเราคือลบห้ากับลบสามที่จะแทนเนาะเป็นคำตอบที่สอง แทนเลย x กำลังสองก็คือลบห้ากำลังสองลบ y กำลังสองคือลบสามกำลังสองทันไหมเท่ากับ สิบหก ห้าลบห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าลบกับลบลบสามกำลังสองได้เก้าเท่ากับสิบหก จริงไหม ยี่สิบห้าลบเก้าได้ สิบหก สิบหกเท่ากับสิบหกโอเคจริงแทนต่อเลย แทนนี้บ้าง สาม x ลบ ห้า y เท่ากับศูนย์ สามคูณ x x คือลบห้า ลบห้า อ่า ลบ ห้า y ลบ ห้า y คือลบสาม เท่ากับศูนย์ สามคูณลบห้าได้ลบสิบห้า ห้าคูณลบสามได้ลบสิบห้าลบลบเป็นบวกเป็นบวกสิบห้า ลบสิบห้าบวกสิบห้าเท่ากับศูนย์จริงไหมจริงคำตอบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน งั้นพี่เขียนสรุปตอบให้เราเลยแล้วกัน เป็นเครื่องหมายสามจุด คำตอบ ของระบบสมการนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่ากับ คือห้า สามและ ลบห้า ลบสามค่ะโอเคตามทันเนาะอย่าลืมจดด้วย
กินแท่งนี้นะกัน โหสอนต่อก็ได้